ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุม ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีมิถุน ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับกุมตุลและก็ชาวราศีมิถุนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนสิงหาคมนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณว่าการงานของคุณในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่านะครับองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นตรงนี้นับว่าเป็นเรื่องราวที่ดีในความสำเร็จที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องที่จะทำให้คุณนะครับมีรูปแบบของการเติบโตเกี่ยวกับการงานของคุณได้ดีทั้งสองใบกันเลยทีเดียวนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับถือว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้ดีทั้งสองใบนั่นเองคราวนี้มาดูกันในแต่ละช่วงเวลากันบ้างนะครับช่วงของครึ่งเดือนแรกถือว่ามีจุดของการลงตัวเกี่ยวกับการงานคุณเป็นอย่างดีคุณจะได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณคาดหวังคุณจะได้รับโอกาสหรือสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานถ้าใครการงานติดขัดอยู่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่คุณจะได้รับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในการแก้ไขปัญหาหรือถ้าเกิดใครรอคอยความสำเร็จอยู่ในช่วงเวลานี้คุณก็จะได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นในความสำเร็จที่คุณร้องขอหรือรอคอยอยู่เกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงส่งผลทำให้นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกมีความสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดีนั่นเองส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับก็ถือว่ามีรูปแบบการงานที่ก้าวหน้ามีการเกื้อกูลที่จะทำให้คุณนะครับได้เห็นโอกาสและก็ความสำเร็จเกิดขึ้นมีเกณฑ์การที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะ support สนับสนุนคุณเป็นอย่างดีส่งผลทำให้นะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทำไปเกี่ยวกับงานไม่ว่าคุณจะลงแรงลงทุนอะไรไปคุณก็จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตามเป้าหมายที่คุณคาดหรือได้รับตามเป้าหมายที่คุณหวังเกิดขึ้นใครคาดหวังเกี่ยวกับการพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้รับสิ่งนั้นเช่นเดียวกันถือว่านะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงนับได้ว่านะครับในเดือนนี้ในเดือนสิงหาคมด้านการงานของคุณถือว่าเป็นจุดของการลงตัวและก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกหรือครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าสำเร็จดีมากเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่านะครับถึงแม้นะครับเรื่องการงานของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วก็ดีมากกันเลยทีเดียวแต่การเงินของคุณอาจจะดูอึมครึมนิดนึงนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าคุณอาจจะต้องมีจุดของการอึดอัดหรือรู้สึกว่าการเงินของคุณอาจจะติดติดขัดขัดไม่ค่อยได้ดั่งใจตามสิ่งที่คุณคาดตามสิ่งที่คุณหวังเกิดขึ้นนั่นเอง ดูแล้วการเงินนะครับยังเป็นลักษณะของการแก้ปัญหาอยู่ตลอดทั้งสองใบเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ดูสถานการณ์ก็ยังอึมครึมครึมครึมกันอยู่แต่ก็ยังดูนะครับมีทางออกทางรอดได้อยู่นะครับก็เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดูตึงๆมือนิดนึงเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินจนทำให้คุณนะครับเหมือนกับจะต้องหาพยายามหาทางออกหรือหาทางรอดกับสถานการณ์การเงินให้ผ่านพ้นให้ไปได้แต่สุดท้ายนะครับดูแล้วก็ยังมีทางรอดแล้วก็ทางออกได้ดีอยู่เหมือนแสงสว่างที่สร้อยคอเขานั่นแหละครับว่ายังมีแสงสว่างที่ส่องทางให้คุณได้เจอกับโอกาสในการรอดพ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินที่แย่ๆอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงนับได้ว่านะครับช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีการเงินที่จะมีรายจ่ายเยอะมีจุดของการติดขัดมีจุดของการฝืดเคืองเกี่ยวกับด้านการเงินการรอคอยมีความล่าช้าแล้วก็อาจจะยังมีรูปแบบของการเงินที่จะต้องมีอุปสรรคเข้ามาแต่ก็ยังดีครับเพราะไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของการหาทางออกแล้วก็หาทางรอดไปจนได้นั่นเอง ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับก็ยังดูแล้วลักษณะการเงินของคุณยังต้องเหนื่อยอยู่ยังต้องเพียรพยายามอยู่ยังต้องต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนอยู่นั่นเองแต่ดูแล้วนะครับก็ยังมีทางออกและก็ทางไปต่อได้เกี่ยวกับการเงินของคุณที่ยังจะสามารถหาลู่ทางความสำเร็จเกิดขึ้นได้แต่มันจะสำเร็จแบบเหนื่อยนิดนึงมันไม่ได้ราบรื่นนะครับหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบมันอาจจะมีขวากหนามให้คุณต้องแก้ไขหรือการรอคอยการล่าช้าหรือการเงินที่ไม่ได้อย่างที่คาดหวังหรือตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรืออาจจะต้องผ่านจุดของการที่ต้องเหนื่อยก่อนต่อสู้ก่อนฝ่าฟันก่อนจึงจะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับความสำเร็จก็ปรากฏขึ้นมาเพราะอย่างน้อยๆไพ่ใบนี้นะครับถือสื่อถึงในรูปแบบของการเหนื่อยการต่อสู้การฝ่าฟันแต่มันก็ไม่ได้สื่อถึงทางตันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคุณก็ยังมีทางรอดอยู่หรือทางไปต่อได้เกี่ยวกับสถานการณ์การเงินของคุณถึงแม้จะมีอุปสรรคถึงแม้จะมีปัญหาแต่ก็ผ่านไปได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีธาตุลม ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตของคุณที่อาจจะต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคู่อยู่นะครับถือว่ารูปแบบของชีวิตของคุณจะได้แปลเปลี่ยนหรือจะมีการอุ้มชูเกิดขึ้นทำให้คุณนะครับได้พลิกผันชีวิตในการที่จะได้เจอคู่ครองเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของการที่จะมีคนที่เข้ามา support คุณเกื้อกูลคุณหรือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับในชีวิตในความรักที่โสดๆของคุณได้อยู่ฉะนั้นคนโสดก็จะมีโอกาสที่จะเจอคู่หรือคนที่เข้ามาชอบพอคุณเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันกับไพ่ใบที่สองนะครับเรื่องราวชีวิตที่มันอาจจะมีจุดของความโสดอยู่ในช่วงของชีวิตของคุณมันก็มีจุดของการที่คุณจะได้เติบโตกับเขาแล้วเช่นเดียวกันถือว่านะครับกงล้อแห่งความสำเร็จก็หมุนเวียนผ่านหรือเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนโสดลุ้นได้นะครับเกี่ยวกับการที่จะสละโสดเกิดขึ้นได้สำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าคู่ครองของคุณก็มีเกณฑ์การช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดี ถือว่านะครับถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรก็แล้วแต่ ก็จะได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองเกิดขึ้นนั่นเอง แต่มันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าคุณอาจจะมีปัญหากันก่อนก็ได้นะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับความรัก แต่สุดท้ายก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังประคองกันไปได้ต่อ หรือยังสามารถฟื้นคืนกลับขึ้นมาได้นั่นเองครับ ฉะนั้นใครนะครับที่มีปัญหากับคู่ครองก่อนหน้านี้ คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเกณฑ์การคืนดีกันเกิดขึ้น หรือการที่คุณจะกลับมานะครับคบหากันอีกครั้ง ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันครับกับไพ่กงล้อตรงนี้ สื่อถึงในรูปแบบของการหวนคืนกลับมาอีกครั้ง ฉะนั้นนะครับรูปแบบของคนรักที่ก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากันอยู่ คุณก็จะสามารถประสานความรักความเข้าใจให้กลับคืนมาได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นไพ่ทั้งสองใบนี้ก็สื่อถึงในการกลับคืนมาอีกครั้ง การหวนคืนกลับมาอีกครั้งในลักษณะที่เรียกว่าดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ฉะนั้นสถานการณ์ความรักของใครก็แล้วแต่นะครับที่คุณดูรู้สึกว่าตึงๆก่อนหน้านี้สำหรับในเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะฟื้นคืนเกี่ยวกับความรู้สึกด้านดีๆด้านบวกๆให้กับความรักของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าดี และก็ช่วงของครึ่งเดือนหลังก็จะเป็นลักษณะของการฟื้นคืนกลับมาในลักษณะด้านบวกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็ถือว่าความรักในเดือนนี้ยังเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะลงตัวเป็นอย่างดีนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลม ซึ่งได้แก่ชาวราศีตุล ชาวราศีกุม และก็ชาวราศีมิถุน ในเดือนสิงหาคมนี้นั่นเองครับ ก็ต้องบอกว่าสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ ด้านการงานและก็ด้านความรักของคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ประสบความสำเร็จดี ถ้าเกิดนะครับเกี่ยวกับความรักอย่างที่พูดเลยแหละครับ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากันกับคู่รัก คุณก็จะมีโอกาสได้กลับมาในทิศทางที่บวกขึ้น ดีขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม คนโสดก็มีโอกาสที่คุณจะได้สละโสดเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะติดขัดนิดนึงนะครับ ฉะนั้นก็ต้องรอคอยนิดนึงการเงินอาจจะมีปัญหาหน่อย แต่ก็ผ่านไปได้อยู่ดี ส่วนในเรื่องการงานมีความคืบหน้าความสำเร็จเป็นอย่างดีก็ถือว่าการงานก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีธาตุลมนั่นเองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ